เดี๋ยวก่อนนี้จำหลักให้ได้นี่ ตัวแรก เห็นไหมตัวที่สองเขียนเหมือนเดิม ตัวที่สามเนี่ยตัวที่สำคัญ ตัวที่สาม ก็ต้องเอาตัวนี้ เอาเฉพาะบวกนะเห็นลบเดียวก็ต้องเอาบวก7หารด้วย2ลงตัวไหมไม่ได้ก็ต้องเอาตัวนี้แน่ บวก7ส่วน2ยกกำลังสองแล้วลบด้วย7ส่วน2ยกกำลังสอง ลบ228เดี๋ยวช่วยกูทำก็ได้เดี๋ยวกูไปทำข้อใหม่ อะไร x เห็นไหมเครื่องหมายตรงนี้นะตรงนี้นะ ลบ7ส่วน2นะกำลังสอง อันนี้2ตัวนี้ไปคิดเลข ยกก่อนแล้วใส่ลบ7 7 7 7 49 2 2 4แล้วก็ใส่ลบ ตรงนี้ก็เป็นลบ228มันคือส่วนอะไรอ่ะ ส่วน1ใช่ไหม1แล้วคูณด้วยอะไร ก็เป็น4เหมือนกันน่ะ คูณด้วย4ใช่ไหม ครับก็ได้เท่ากับ ลบ49ส่วน4แล้วก็ลบด้วยอะไร228คูณด้วย4 4 8 32ก็3 2 4 8 10 11ลบ1 900 912ลบ912ส่วน4วันนี้ก็ลบทั้งคู่ ก็คืออะไร เอา912มาบวกกับ49 1นะก็ได้5 6นี่6 961ใช่ไหม ลบทั้งคู่นะ ลบ961ส่วน4เลขมันก็ไม่สวยอ่ะ แต่มันก็ฝึกเราถูกไหมเนี่ย961ส่วน4ก็เป็น x ลบ7ส่วน2กำลัง2เหมือนเดิมนะตรงนี้ก็บังคับให้ใส่รูท บังคับเลยรูท961ส่วน4ยกกำลัง2แล้วก็มาแกะตรงนี้ ก็เป็นรูท961ส่วน รูท4รูท4ถอดได้คืออะไรคือ2ข้างบนเนี่ย961 911อะไรยกกำลัง ลงท้ายด้วย1อ่ะ ลงท้ายด้วย1ลงท้ายด้วย1หรือไม่เอา961หารได้ไหมเนี่ย หารได้เดีย ลงท้ายด้วย1ถ้าลงท้ายด้วย1อะไรที่คูณกัน2ตัวแล้วเป็น961ลงท้ายด้วย1 9 9 9 81กับอะไร กับลงท้าย ด้วย9แหละกับลงท้ายด้วยอะไร เลข1 1 1ใช่ไหม1ก็ลง21คูณ21นี่11 11คงไม่ใช่ใช่ไหม11 11ไม่ใช่21คูณ21อ่ะ
ไม่ใช่
ก็เป็น1เป็น2เป็น2เป็น4 31คูณ31อ่ะ1 3 3 9 9 6 1ใช่อย่างเงี้ยเห็นไหม ถอดรูทได้ก็เหลือ31แต่ว่านี่คือ3 31ส่วน2ยกกำลัง2ตรงนี้ที่ถอดได้ ก็จะเป็น x ลบ7ส่วน2กำลัง2ตรงนี้ อันนี้จะเป็น x ลบ7ส่วน2บวกก่อนไหมบวกก่อนก็ได้อ่ะ13 31ส่วน2กับ x ลบ7ส่วน2 7ส่วน2นะ นี่นะ
ลบ7
นี่ก็31ลบ7ก็เหลือเท่าไหร่31ลบ7
24
24ก็คือ x ลบ24
ส่วน2
24เหรอ24ส่วน2 x นี่ลบทั้งคู่
เป็นบวก
ก็เป็น ลบอะไร
ลบ38
ลบ38ถูกต้อง38ส่วน2แล้วก็ต้องตอบต่อ อันนี้ก็คือ x ลบอะไร12กับ x ลบอะไร2 1 2 2 9 18ตอบนี้ กรณีข้อนี้มันไม่ใช่เศษส่วนตอบ